ธุอนุโมทามิ สาธุ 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 บุญของเราสำเร็จแล้วนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ ที่ได้ร่วมกันถวายผ้าไตร ได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัย และก็สิ่งของต่างๆ นะครับ โดยเฉพาะพี่น้องวันนี้ก็ได้มาร่วมกันสละทรัพย์ภายนอกสู่ทรัพย์ภายในนะ ได้ร่วมกันซื้อดินถมที่นะครับ เพื่อจะสร้างมหาเจดีย์นะครับ ร่วมกับองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท หลวงปู่มีโอวาทธรรมอะไรจะพูดให้ลูกหลานก็ให้พรลูกหลานนะครับ สาธุครับ ดังบ่ละไมค์หลวงปู่ เอาตัวนี้ปู่ ตัวนี้ดังดีดีครับผม เช็ค
โอ้ย มีแต่ภาษาเจ๊กโค เจ๊กบ่โคไป
ครับ
ซินจียูอี ซินนี้ฮวยไช้ ว่า
สาธุ
บัดนี้ก็เจ๊กโค ซินจียูอี
ครับ
สิ้นนี้ให้เงินเหลือใช้
สาธุ
กับเบิ่งอุ๋งอิ๋งอยู่ดอก ปีนี้ก็สิค่อยดีขึ้นดอก
ครับ
อันว่าไงนั่นเพิ่นขึ้นเฮือนใหม่
ครับผม
ข้อยขี้คร้านขึ้นนำเพิ่น ย้านเฮือนหัก
ครับ หลังใหญ่อยู่ครับปู่ ผมลอยไปเบิ่งหลังใหญ่อยู่ บ่หักดอก
มกรานี่ก็สิไปลำสามหม่อง
ครับ
กุมภาก็สามหม่อง
ครับ
มีนาก็สามหม่อง
ครับ
เมษานี่สี่หม่อง โอ้
แสดงว่าเต็มสู่เดือนตัวนี้นะ
เมษา พฤษภา
ครับ
กรกฎานี่มีแน่
ครับผม
สิงหาก็มี
ครับผม
กันยาก็สอง
แสดงว่าเอฟซีตัวจริงนี่หลวงปู่นี่
อันตุลานี่อยากว่างจักหน่อยบ่มีผู้มา
ครับ มันเพิ่นปิดเทศกาลหน้าฝนครับปู่
โอ้
ฝนตกค่ำเพิ่นก็สิหยุดวงช่วงนั้นพอดี
กันยาก็มีแน่
ครับ
พฤศจิกาเริ่มมีแล้วมันสี่หน โอ้
โอ้หลวงปู่ไปนำงานให้น้องอุ๋งอิ๋งตอนนี้ <laughs> ครับ
ตุลาสิ ญาติกันมานั่นที่บ้านมาจ้างโอ้เอานั่งลงไปก็เลยว่า
เออ ครับ บ่แม่นงานเพิ่นฮอดปี70หรอบ่ครับปู่ผมติดตามเบิ่ง จ้างข้ามไป3 ปีแล้วก็มีคือ
โอ้
ครับ
อันไม่ไงนกน้อยก็มิดไปเลยจักเป็นจังได
เราเมื่อยบินครับ
แปลว่าปีกน้อยมันขี้คร้านบินนี่เนาะ
ครับ
เศรษฐกิจโลก
ครับ
68สิค่อยดีขึ้นจักหน่อย
ครับ
เศรษฐกิจน้ำมันแน่เศรษฐกิจรถแน่
ครับ
โตโยต้กับโตโยต้าแข่งกันบัดโอ้
ครับ
ย
เอาอีซูซุครับผม
โอ้อีสุกสุก
ครับ
แต่เมื่อแรงบ่มีติ รถยนต์ก็พอได้ขายอยู่ดอกมันทั่วโลก
ครับ
ดังทั่วโลกโตโยต้าก็ได้อีซุกซุกก็คือกัน
ครับ
แบ่งกับพากันออกคือกันที่มันรีแบงไป
ครับ
ลูแบงโอ้ยเมื่อไหร่แบงคิด
ครับ
จับกันเป็นก้อนเป็นกลุ่มนี่ อันสุดท้ายนี่ที่ตะลุตนซา
ครับ
เงินกีบวันนี้โอ้ย เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นจักเทื่อยังกีบลงกีบลงคือเก่าอยู่
ครับ ค่าเงินอ่อนโตเนาะปู่เนาะ
เมื่อย
ครับ ประเทศไทยสิดีอยู่ดอกเนาะปู่เนาะสิดีขึ้นอยู่ดอก
เออคิดก็คืออายุ80อยู่ดอก
โอ้สาธุ
อัน บางคนก็ไปขายน้ำมันโอ้คือคักแท้อยู่
ครับ
คือคัก คือขัวพลาสติก เป็นน้ำมันอีกว่าโอ้ยมันเป็นจังซั่น
ครับ
พลาสติกสิเป็นน้ำมันไปจังได๋คิดอยู่
ครับ รีไซเคิลครับผม
ฮะ
ระบบรีไซเคิลพลาสติกเป็นน้ำมันครับมีแล้วตอนนี้ครับ
มาวางกันเนาะ
ครับ
เรียกว่าน้ำมันปาล์มน้ำมันนั่นน้ำมันนี่ไป
ครับ
โอ้แปลว่าพลาสติกก็เป็นน้ำมันได้
แม่นครับ
โอ้ย
จักหน่อยสิได้ยากขวดพลาสติกกันนะครับ
บางประเทศก็มักรบกันนี่บ่
ครับ
หว่านปืนหว่านลูกระเบิดใส่กัน
ครับ
เขานั่งลงไปว่า อีหยังก่อนแดงๆ ว่าแดงๆ เนี่ยมัน
ว่าแดง
โอ้ย
<laughs> หลวงปู่ก็ไปหาเลาะเบิ่งเขาเจ้าเบิดตัวนี้ <laughs> นะครับ มื้อนี้น้องอุ๋งอิ๋งมาขอพรครับปู่ ครับ บอสโจครับ เพิ่นขึ้นบ้านใหม่ก็อยากได้พรนำหลวงปู่ครับ พร้อมคณะเบิดสุผู้สุคนล่ะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ได้อยู่ดอก อัน พ.ศ. 72 เอาผัว
สาธุ คืออยู่ได้น้อง น้องอุ๋งอิ๋ง โอ้ย บอสโจสิบ่เหงาบ่เนาะ บาดนี้ลูกเอาผัว ปี 72 นี่สิเอาผัว โอ้ย จังว่าแต่เนาะ บาดนี้จะได้หาเงินค่าซองนี่เนาะ
20 บาทเอาต่อ
ครับ เอานะครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ก็
บอกเพิ่นมารับบ่เหลือ
อ๋อ ไข่อ้อนะครับ ทีมงานไข่อ้อครับ เอาบอสโจมาพี่ก็ได้ เชิญบอสโจมาที่นี่ก็ได้ ก็เพิ่น